ผสมใส่
อืม
เราไม่ต้องใส่น้ำปลาใส่แค่เกลือกับข้าวเท่านั้นละ
สุดยอดจ้ะ
มันเหลือนั้นเดี๋ยวเราใส่จาน
มาละนะลูกมาละหัดน้ำจิ้มก็มีนะจ๊ะน้ำจิ้มรสเด็ด
กระเทียม
กระเทียมปอกเปลือก
กระเทียมแล้วก็เกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็ต้มน้ำอุ่น ผสมใส่
อืม
เราไม่ต้องใส่น้ำปลาใส่แค่เกลือกับไม่ใส่น้ำปลา
สูตรสูตรนี้ไม่ใส่น้ำปลาโอเค
ใส่น้ำเกลือแทนนะคะ ใส่เกลือป่น
อืม
แล้วก็ใส่น้ำอุ่น
จ้ะหั่นเทียม
แว่น
จ้ะ
กินเพื่อตัดคาว แล้วก็ใบสะระแหน่
สุดยอดจ้ะอันนั้นน่ากินมากค่ะเพื่อนๆขั้นตอนการทำยังไงบ้างลูกกุ้งเรา
ข้าวเท่านั้นละ
สุดยอดจ้ะ
มันเหลือนั้นเดี๋ยวเราใส่จาน
มาละนะลูกมาละหัด
ผสมใส่
อืม
เราไม่ต้องใส่น้ำปลาใส่แค่เกลือกับเปลือกนะคะ แกะแล้วก็มาล้าง ล้างสามน้ำนะคะ
จ้ะ
ล้างสามรอบแล้วเราก็เอาไป
แต่ละคนเขาตั้งใจทำมากก็จ้ะเขาตั้งใจทำมาก
ยังกัดคอนม้วนหรือเปล่า
ใช่บ่เห็นนะ
กระเทียม
กระเทียมปอกเปลือก
กระเทียมแล้วก็เกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็ต้มน้ำอุ่น
อันนี้คือน้ำจิ้มกุ้งแช่น้ำปลา ยอดน้ำจิ้มก็มีนะจ๊ะ น้ำจิ้มรสเด็ด ก็จ้ะเขาตั้งใจทำมาก
แช่โซดา
อืม
แช่โซดาประมาณยี่สิบนาที แล้วก็เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เก็บใส่กล่องแล้วก็มาจัดเรียง
โอเค
ข้าวเท่าไหร่ละ
สุดยอดจ้ะ
มันเหลือนั้นเดี๋ยวเราใส่จาน
มาละนะลูกมาละหัด
กระเทียม
กระเทียมปอกเปลือก
กระเทียมแล้วก็เกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็ต้มน้ำอุ่น
อันนั้นน่ากินมากค่ะเพื่อนๆ
มานะคะ
ขั้นตอนการทำยังไงบ้างลูกกุ้งเรา
ส่วนน้ำจิ้มก็เอา
ใส่อะไรบ้างลูกน้ำจิ้มรสเด็ดเรา
พริก พริกขี้หนูสดแล้วก็พริกแดง แล้วก็พริกขี้หนูไอ
อืม นี่คือน้ำจิ้มกุ้งแช่น้ำปลา น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ
มานะคะ
ขั้นตอนการทำยังไงบ้างลูกกุ้งเราต้องทำยังไงบ้าง
มา ตอนแล้วก็ แกะผสมใส่
อืม
เราไม่ต้องใส่น้ำปลาใส่แค่เกลือกับ
สุดยอดเลย อันนี้ไม่ได้ทำขายนะคะ คือพวกเราจะกินเลี้ยงปีใหม่กันคืนนี้
พอก่อนยังกัดคอนะตัดม้วนหรือเปล่า
ใช่บ่เห็นนะ สุดยอดเลย อันนี้ไม่ได้ทำขายนะคะ คือพวกเราจะกินเลี้ยงปีใหม่กันคืนนี้
พอก่อน
ทำยังไงมาละ
มะระก็หั่นเหมือนกิน
น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ
มานะคะ
ขั้นตอนการทำยังไงบ้างลูกกุ้งเรา
หั่นแว่น
จ้ะ
กินเพื่อตัดคาว แล้วก็ใบสะระแหน่
สุดยอดจ้ะทำยังไงมาละ
มะระก็หั่นเหมือนกินเปลือกนะคะ แกะแล้วก็มาล้าง ล้างสามน้ำนะคะ
จ้ะ
ล้างสามรอบแล้วเราก็เอาไปเปลือกนะคะ แกะแล้วก็มาล้าง ล้างสามน้ำนะคะ
จ้ะ
ล้างสามรอบแล้วเราก็เอาไปไม่ใส่น้ำปลา
สูตรสูตรนี้ไม่ใส่น้ำปลาโอเค
ใส่น้ำเกลือแทนนะคะ ใส่เกลือป่น
อืม
แล้วก็ใส่น้ำอุ่น
จ้ะ
แช่โซดา
อืม
แช่โซดาประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เก็บใส่กล่องแล้วก็มาจัดเรียง
เออกุ้งแช่น้ำปลาฝีมือลูกสาวจ้ะ สวยงามน่ากินมาก
ผงนัว
อืม
แล้วก็น้ำตาลทราย
ผงนัวนี่คือผงชูรสใช่ไหมลูก
น้ำมะนาวสด ใช่ค่ะ
อ๋อ เราไม่ใส่น้ำปลาใช่ไหม
กระเทียม
กระเทียมปอกเปลือก
กระเทียมแล้วก็เกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็ต้มน้ำอุ่น
นี่คือน้ำจิ้มกุ้งแช่น้ำปลา แต่ละคนเขาตั้งใจทำมาก
ผสมใส่
อืม
เราไม่ต้องใส่น้ำปลาใส่แค่เกลือกับเปลือกนะคะ แกะแล้วก็มาล้าง ล้างสามน้ำนะคะ
จ้ะ
ล้างสามรอบแล้วเราก็เอาไป
ทำยังไงมาละ
มะระก็หั่นเหมือนกิน
นี่คือน้ำจิ้มกุ้งแช่น้ำปลา ยอด
ส่วนน้ำจิ้มก็เอา
ใส่อะไรมั่งลูกน้ำจิ้มรสเด็ดเรา
พริก พริกขี้หนูสดแล้วก็พริกแดง แล้วก็พริกขี้หนู
อืม
ไอไม่ใส่น้ำปลา
สูตรสูตรนี้ไม่ใส่น้ำปลาโอเค
ใส่น้ำเกลือแทนนะคะ ใส่เกลือป่น
อืม
แล้วก็ใส่น้ำอุ่น
จ้ะ
แช่โซดา
อืม
แช่โซดาประมาณยี่สิบนาที แล้วก็เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เก็บใส่กล่องแล้วก็มาจัดเรียง
เออ
หั่นแว่น
จ้ะ
กินเพื่อตัดคาว แล้วก็ใบสะระแหน่
จ้ะสุดยอดจ้ะ
กับก๋วยเตี๋ยวหั่นบางๆแล้วก็เอาไปน็อกไปล้างน็อกน้ำแข็งให้มันกรอบ
อืม เนาะ อืม เออเนาะให้มันกรอบใช่ไหม
แล้วก็มีกระเทียมแช่โซดา
อืม
แช่โซดาประมาณยี่สิบนาที แล้วก็เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เก็บใส่กล่องแล้วก็มาจัดเรียง
เออ
ไม่ใส่น้ำปลา
สูตรสูตรนี้ไม่ใส่น้ำปลาโอเค
ใส่น้ำเกลือแทนนะคะ ใส่เกลือป่น
อืม
แล้วก็ใส่น้ำอุ่น
จ้ะ
ยำกัดคอนตัดม้วนหรือเปล่า
ใช่บ่เห็นนะ แต่ละคนเขาตั้งใจทำมาก
หั่นแว่น
จ้ะ
กินเพื่อตัดคาว แล้วก็ใบสะระแหน่
จ้ะสุดยอดจ้ะต้องทำยังไงบ้าง
นะ ตอนแล้วก็ แกะค่อยเพราะอะไรล่ะ
สุดยอดจ้ะ
มันเหลือนั้นเดี๋ยวเราใส่จาน
มะระนะลูกมะระหัดน้ำจิ้มก็มีนะจ๊ะน้ำจิ้มรสเด็ด
ส่วนน้ำจิ้มก็เอา
ใส่อะไรมั่งลูกน้ำจิ้มรสเด็ดเรา
พริก พริกขี้หนูสดแล้วก็พริกแดง แล้วก็พริกขี้หนูไอส่วนน้ำจิ้มก็เอา
อืม ใส่อะไรมั่งลูกน้ำจิ้มรสเด็ดเรา
พริก พริกขี้หนูสดแล้วก็พริกแดง แล้วก็พริกขี้หนูไอส่วนน้ำจิ้มก็เอา
อืม ใส่อะไรมั่งลูกน้ำจิ้มรสเด็ดเรา
พริก พริกขี้หนูสดแล้วก็พริกแดง แล้วก็พริกขี้หนูไอ
อืม แต่ละคนเขาตั้งใจทำมาก คืนนี้เรามีงานเลี้ยงกันทำกินกันค่ะ
น้ำจิ้มอยู่หม้อกินค่ะ
ก็จะเขาตั้งใจทำมาก
หั่นแว่น
จ้ะ
กินเพื่อตัดคาว แล้วก็ใบ.